นาวเพราะว่าสงสัยคนหนึ่งที่เคยมีทะเลาะมีปัญหากับบ้านน้องเนี่ยมีแค่นี้ นะครับ มีแค่นี้ นะครับ นะ น่าสงสัยครับประเด็นที่6นี้น่าสงสัย นะฮะ ประเด็นที่7ครับ น้าเคย ชอบใส่แหวน น้าเคยใส่แหวนสแตนเลสซึ่งเป็นแหวนที่ใส่ประจำแต่หลังจากน้องชมพู่หายไปแหวนนั้นก็ไม่เคยใส่อีกเลย โอ้โหนะ ข้อสังเกตนี้เจ๋งมากครับ เขาตั้งข้อสังเกตได้ดีหมดเลยนะ แล้วอย่างที่ทราบว่าแหวนนั้นไปตกอยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ มันผนวกกับเรื่องฮอเรื่องนั่นเรื่องนี่ ทุกอย่าง ก็ประสบความสำเร็จเป็นไปด้วยดี เสียแต่ว่า มีฮอมาได้ยินเสียงฮอแล้วพากันกลัว นะฮะ มีคนตั้งสังเกตว่าแหวนที่ใส่นะแหวนสแตนเลสใส่ประจำแต่หลังจากน้องหายไม่ใส่แหวนอีกเลย นะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะใส่มา3 ปีแล้วทำไมเพิ่งมาคันตอนนี้ มาคันนิ้วตอนนี้ เห็นไหมครับ หวังว่า ข้อมูลนี้ อยู่ในสำนวนใดสำนวนหนึ่งของตำรวจนะครับ อยู่ในสำนวนใดสำนวนหนึ่งของตำรวจนะครับ อย่างที่ปู่ว่ายกเข่งยกเข่งเนี่ย ใครจะสั่นใครจะออกอาการ นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ลุงพลแล้วที่เหลือก็เป็นคนอื่นต่อไปครับ เคยใส่ แหวนสแตนเลสมาเป็น3 ปี ใส่ประจำหลังจากน้องหายไม่ใส่บอกว่าคัน บังเอิญว่ามันมีการไปเห็นแหวนสแตนเลสตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีก พร้อมกับถุงมือ เอาแล้วนะครับ จะมาคันทำไมตอนน้องหายเนี่ย นะครับ อีกอย่างแหวนลักษณะแบบนี้มีลักษณะที่จะแยกออกจากกันเป็นวงได้ เป็นไปได้ไหมว่าน้าคนนั้นจะถอดถุงมือ แล้วทำให้แหวนหลุดตกลงในที่เกิดเหตุนาน อันนี้เพจเขาสรุปนะครับ เพจเขาสรุปนะครับ สวัสดีครับเห็น แวบๆนะครับ สวัสดีครับคุณคอนเนอร์ครับสวัสดีครับคุณใบเตยสวัสดีครับนะครับ คุณสมพัฒน์สวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> มีแอดปุยต้อนรับอยู่คนเดียวนะครับ มีแอดปุยต้อนรับคนเดียวนะครับ ลำบาก ลำบากลำบากแล้วนะครับแอดปุ้ยลำบากแล้วเนาะลำบากหน่อยนะครับ อ้าวแอดโซดามาแล้วครับฟังอยู่สวัสดีครับแอดโซดานะครับอันนี้ของ ขอบคุณแอดโซดานะครับที่ส่งมานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ย้ำชัดของคนคนหนึ่ง เรียกว่า จังหนับจังหนับครับ มันเป็นการสรุปของคนที่ ตั้งข้อสังเกตได้เนียนมากครับดีมากครับ แล้วก็เผอิญว่าแอดโซดาส่งมาครับ มันเข้าข้อหมดเลยนะ เอาอ่านต่อครับ ผมชอบที่ว่ามันจะมาคันทำไมตอนน้องหายเนี่ยใส่มาตลอดทำไมชอบมาคัน <laughs> นะครับ หลักฐานนี้ ดิ้นยากครับ ดิ้นยากแม้นตัวเองจะมาประกาศบอกว่าเอ้ย รู้หรือยังว่าแหวนน่ะมีเจ้าของมาแสดงตัวแล้วผมถามว่าปัญญาอ่อนที่ไหนครับ แหวนไม่รู้ว่าเป็นของใครมันเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะ มันอยู่ในการเป็นร่างแหของคดี ร้ายแรง ใครจะปัญญาอ่อนมา ไม่ใช่มารับไม่ใช่ว่ามีคนเก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วว่าอ้าวใครมี กระเป๋าตังค์ของใครมาแสดงตัว อันนี้มาแสดงตัวเพื่อเป็นเจ้าของแหวนที่ตกในที่เกิดเหตุของคดีร้ายแรง แล้วใครปัญญาอ่อนจะมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของแหวน ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับ คุณมาอธิบายแล้วใครเขาจะเชื่อครับ มันไม่ใช่ไปแสดง รับสิ่งที่ดีงามครับนี่คือคุณจะไปแสดงตัวว่า คุณคือผู้ต้องสงสัย ที่น้าคนนี้เขามาพูดว่าเอ้ยมีการตัดสินไปแล้วนะ พูดเรื่องถุงมือด้วย ซึ่งคำที่เขามาพูดเนี่ยมันไม่มีใครยอมรับ คดีแหวนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่จะอ้างว่ามีคนมายอมรับแล้วว่าเป็นแหวนของเขาเขาซื้อมาใครจะมายอมรับ ถ้ามายอมรับแสดงว่าคุณก็ต้องซวยสิ จำคำนี้ไว้นะครับ เขาเดือดร้อนเรื่องแหวนเนี่ยครับเขาก็มาพูด แต่สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันไม่สมเหตุสมผล มันไม่สมเหตุสมผล นะครับ ต่อมาเรื่องถุงมือพอเขาพูดเรื่องถุงมือมากๆว่ามันเป็นคล้ายๆกัน เขาก็มาแก้ว่าถุงมือนั้นเนี่ย เป็นเจ้าของ เจ้าของคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่บอกว่าเจ้าหน้าที่คนไหน เจ้าหน้าที่ฝ่ายไหน เจ้าหน้าที่ทำไมต้องมีถุงมือแบบนั้น ก็ เป็นคำพูดที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วยังบอกว่า ศาลตัดสินไปแล้ว <laughs> เรื่องนี้จำได้ไหมครับเขาบอกว่าศาลตัดสินไปแล้ว ไม่มีการยกฟ้องด้วยนะเขาพูดไม่มีการยกฟ้องเลยนะ ตายแล้วนะครับ ประเด็นที่8ครับ น้าทำธุรกิจเกี่ยวกับหนู ขายถุงมือ และมีอุปกรณ์ต่างๆในการเลี้ยงหนูซึ่งอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ น้าไม่ได้เปิดให้นักข่าวเห็นตอนไปสัมภาษณ์ แต่มีคนสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถทำให้เป็นรูโบ บนสิ่งของได้ ซึ่งมัน ไปตรงกับผลชันสูตรลักษณะรูโบบนตัวของน้องชมพู่ อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตประเด็นที่8นะครับ นะฮะ ประเด็นที่9ครับ ซึ่งมันประจวบเหมาะกับสิ่งที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจพบบนตัวน้องชมพู่และสิ่งของ ต่างๆที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเช่นขนหนู แหวนถุงมือรอยรูในตัวน้องนะครับเป็นต้นซึ่ง สิ่งของเหล่านี้มันสามารถโยงไปหาน้าคนนี้ได้หมดเลย ซึ่งน้ามีทุกอย่างที่กล่าวมาข้างต้น นะครับ นะฮะ ประเด็นที่10แก๊งจำปาบอกว่าเห็นชายใส่เสื้อสีส้มแขนยาว มาพาน้องชมพู่ไป น้าก็ดันมีเสื้อสีส้ม แขนยาวอีกอ้าว อันนี้เขาสรุปนะครับว่าน้าก็มีเสื้อสีส้มนะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าเห็นข่าวแต่ ว่า บิดามีเสื้อสีส้ม มารดามีเสื้อสีส้ม แต่เพจนี้เขาบอกว่าน้าก็มีเสื้อสีส้มด้วย แต่พอชาวเน็ตทักและตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้น้าก็รีบลบรูปโพสต์ที่ตัวเองใส่เสื้อสีส้มออกทันที นะครับ รวมทั้งรูปที่ใส่แหวนสแตนเลสออกเกือบหมดทันที ความเคลื่อนไหวแบบนี้มันอยู่ในความสนใจของสังคมอยู่แล้ว คุณ เขาเรียกว่าอะไร คุณจะให้เรื่องนี้มันหายไปง่ายๆไม่ได้หรอกครับ เพราะเรื่องนี้ถูกบันทึกไว้หมดแล้ว นะครับ ถูกบันทึกไว้หมดแล้วนะครับ เขาเห็นว่าคุณโพสต์และคุณลบเนี่ยคุณจะให้เรื่องนี้มันจบง่ายๆได้ยังไง คุณจะให้สังคมก็ให้มันจบเรื่องนี้ได้ยังไง นะครับ เห็นไหมครับ มันจะง่ายไปไหม ที่คุณจะลบอะไรจากที่คุณเคยมีได้แล้วก็จบ คุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้แน่ๆเอ๊ะมีคนดูถึง100แล้วครับ คุณทำไม่ได้แน่ๆครับ เพราะว่า คุณโพสต์ในสาธารณะ และมีคนเห็นหมด และคุณมาลบเนี่ยก็หมายความว่าคุณไม่จริงใจ ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะลบทำไม เหมือนลุงพลเนี่ยถ้าเขารู้ไม่ได้เขาทำเนี่ยเขาก็อยู่เฉยๆเนี่ย เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำทำไมคุณไม่มั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำ แต่คุณลบเนี่ยนี่คือความแสดงความมั่นใจเหรอครับว่า คุณไม่มีทางเกี่ยวข้องในเรื่องเด็กหาย แล้วคุณไปลบทำแมวน้ำทำไม ตั้งข้อสังเกตได้ดีมากนะครับตั้งข้อสังเกตได้ดีมากนะครับ แต่เรื่องนี้มันอยู่ในสังคมนะครับ มันอยู่ในหูในตาของคนที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกครับคุณหนีไม่พ้นหรอกครับ คนไม่นอนบ้านครับ ประเด็นที่ 11 มีคนจับผิดและสังเกตเห็น การโพสต์ของน้าคนนี้นะครับซึ่งมันสามารถโยงมาในเรื่องของข้อความในไลน์ปลอม ที่ส่งมาให้แม่น้องชมพู่ มันดูจะสอดคล้องกับรูปที่น้าโพสต์ เหตุที่เชื่ออย่างนั้นเพราะ น้าคนนี้ มีการปลอมเพจ ด้วยตนเอง ซึ่งมีคนจับพิรุธเพจปลอมนั้นได้ เพราะเจ้าของรูปได้ทำการทักไปติงเรื่องนี้เอาแล้ว ถ้าข้อมูลนี้อยู่ในตำรวจนานแล้วเนี่ย มิน่าลุงพลจึงสบายใจ และหลายคนก็สบายใจ พิรุธ ของน้าคนนี้ล้วนๆเลยนะครับ เพจนี้เขานำพิรุธของน้าคนนี้ล้วนๆมาพูดเลยนะ ยังไม่พูดถึงพิรุธคนอื่นนะครับ แม่เจ้าเอ้ยเรื่องเพจปลอมนี่ก็ มาดามก็พูดมาหลายเรื่องมาหลายครั้งแล้วเพจปลอมเนี่ย มาดามมีหลักฐานนี้หมดครับว่าใครปลอมเพจ แล้วก็เอาชื่อของใคร ไปเปิด เอาชื่อของใครใน3บ้านเนี่ย ไปเป็นเขาเรียกว่าไป อีเมลไปเปิดอีเมล เอาชื่อของใครไปเปิดอีเมลแล้วก็ไปเอาอีเมลนั้นไปทำเพจปลอม มาดามก็พูดเรื่องนี้แล้วมาดามมีหลักฐานนี้ นะครับ นะเรื่องเพจปลอมเนี่ยมีคนจับ พิรุธได้หมดแล้วครับ แต่ทำไมปล่อยถึงเรื่องนี้ทำให้คนคนนี้ยังอยู่สบายครับ นะครับ ก็ติดตามครับ คนทำดีย่อมได้ดีคนทำชั่วย่อมได้ชั่วก็ดูในภายละ สุดท้ายของเรื่องนี้ ดูสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประเด็นที่12นะครับ ไลฟ์สด ของน้าคนนี้มีคำพูดและข้อพิรุธหลายอย่างซึ่งพอตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์ นะครับ ก็ไม่ได้รับคำตอบมันสมเหตุสมผลดีไหมน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่า ผมจินตนาการครับ คือ พูดแบบง่ายๆเลยผมจินตนาการครับ จินตนาการบ้านป้าสิพูดอย่างเอาจริงเอาจัง จินตนาการไม่สามารถบอกระบุมันไม่สามารถ พูดให้เห็นว่ากำลังพูดกับคนอื่น จินตนาการไม่สามารถทำความละเอียดได้แบบนี้ครับ จินตนาการคือการคิดไป แต่คุณไม่สามารถไป จินตนาการซ้อนจินตนาการให้มันละเอียด จินตนาการไปถึงขนาดตอนที่มีคนโทรมาคุณก็อธิบายกับคนโทรมา ได้อย่างเหมือนกันเนี่ยคุณจะจินตนาการได้ยังไง จินตนาการคือคนเพ้อฝัน นะครับ จินตนาการคือคนที่จะ นึกถึงผลประโยชน์ที่จะประดิษฐ์ นวัตกรรม คิดล่วงหน้าเพื่อเป็นประโยชน์ ไม่ใช่จินตนาการเพื่อไปบอก ก็สำเร็จดีสำเร็จดี ก็เป็นไปด้วยดีนะแต่ว่า เสียอยู่อย่างหนึ่ง มีเสียงฮอมาพวกเขาเลยยานอันนี้มันจินตนาการได้ยังไง จินตนาการไม่น่าจะได้ในส่วนนี้นะ ประเด็นที่13นะครับ มันต้องเป็นคนใกล้ตัวที่สามารถอุ้มน้องแล้วก็พาน้อง ไปไหนมาไหนได้ซึ่งน่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวคิดว่าเรื่องนี้น้องสะดุ้งรู้ดีที่สุด ทุกคนทราบเรื่องนี้ว่า ตัวโจ๊กเรื่องนี้ก็คือน้องสะดุ้ง เขาต้องรู้คนพาไป รู้คนพาไปนะครับไม่ได้บอกว่า คนอุ้มนะหมายความว่าเขาต้องรู้คนพาไปคนสุดท้ายอ่ะ เพราะเรื่องนี้ไม่มีการอุ้มแต่ว่าพาไปแล้วมันไม่ น้องไม่มาน้องไม่ปรากฏอีกแค่นั้นเอง คนนี้พาไปแต่น้องไม่ปรากฏต่อมานะครับแต่ไม่ใช่ลุงพล นะครับอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตจากเพจนี้เขาบอกว่า คิดว่าน้องสะดุ้งจะรู้ดีที่สุดเพราะว่า มันเป็นการโกหกเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งทั้งน้องสะดุ้งและแม่ พูด ไม่ตรงกันในรายการโหนกระแส ในนาทีที่ 16.14 ซึ่งแม่ให้สัมภาษณ์ว่าสั่งให้น้องสะดุ้งโกหกกับนักข่าว และคนอื่นว่าหลับแต่พอสัมภาษณ์น้องสะดุ้งน้องกลับบอกว่าไม่น้องกลับบอกว่าไม่ได้หลับ อีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือน้องสะดุ้งแก้ประวัติ พอสังเขปบน Facebook แล้วก็โพสต์รูปคู่กับน้องในวันที่ 13 ใช้คำว่านางฟ้าของพี่ เหมือนรู้แล้วเหมือนรู้อยู่แล้วว่าน้องตาย แต่พบศพวันที่ 14เนี่ย การตั้งข้อสังเกต นะครับ นะฮะ อันนี้ชัดเจนนะฮะ ประเด็นสุดท้ายของเพจนี้ครับหรือเฟซนี้ครับ ได้ เขียนไว้ว่า เหมือนแม่ รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำหรือเปล่า เพราะปฏิเสธที่จะไปสาบานที่วัดพระแก้ว ในรายการสดทางไทยรัฐ แล้วย้ำอีกว่าขอให้เป็นคนทำจริงๆขอให้เป็นคนทำจริงๆนะครับ การย้ำว่าขอให้เป็นคนทำจริงๆ ห้ามมีผลต่อคนที่รับรู้ว่าใครเป็นคนทำ แบบนี้ใช่ไหม ว่าให้มีอันเป็นไปให้ตายโหงตายห่าสมมติอย่างเงี้ย ขอให้คนมีส่วนร่วมมีคนรับรู้ให้ตายโหงตายห่าสมมติอย่างเงี้ย แต่ คนคนนี้กลับบอกว่า ขอให้เป็นคนทำจริงๆ ก็คือคนลงมือจริงๆเป็นคนรับไปแล้วกัน เฉพาะคนที่ทำจริงๆที่จะต้องโดนประมาณนี้ ถ้าคำนี้ keyword คำนี้แสดงว่า มันมีคนทำและคนรับรู้ มันมีคนทำและคนรับรู้ว่าคนไหนทำ พอเอาอย่างนี้จริงๆทำให้เห็นว่า เขา เริ่มไม่ขอเข้าพวกด้วย ที่จะรับ ผล ในการสาบาน นะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำก็อย่าไปชิบหายเลย คนที่ไม่ได้ทำอย่าไปชิบหายเลย อันนี้เขาเขียนมานะครับ คำถามคือทำไมถึงไม่กล้าแสดงว่าต้องรู้ว่าใครทำสิน จึงได้ย้ำว่าเฉพาะคนทำจริงๆเท่านั้นไหนใครได้ยินคำนี้เวลาเขาสัมภาษณ์ว่า เหมือนออกตัว ว่า ถ้าจะได้รับความชิบหายของคนที่ ร่วมกระทำการรับรู้การกระทำเนี่ย แกก็บอกว่า ขอให้เป็นคนทำจริงๆนะ ขอให้ คนทำโดนจริงๆนะครับแบบนี้สวัสดีครับมาดามครับสวัสดีครับมาดามครับผมนะครับ นะฮะ เนี่ยอันนี้คือข้อสังเกตครับ นะครับ ข้อสังเกต ที่ผมอ่านแล้วผมเก็ตทุกเรื่องเลย เพราะว่ามันมาตรงกับตอนที่เรากำลังหาอยู่ ข้อความนี้เจ๋งมากครับ ขอบคุณแอดสุดานะครับ ที่ส่งให้นะ ถ้า ความเหล่านี้ยังอยู่ในหัวใจของ คนในสังคม ผมว่าน้าคนนี้ รอดยากครับ น้าคนนี้รอดยาก นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ น้าคนนี้รอดยากนะครับ นะฮะ โอ้นะ ผมขึ้นมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงมีคนดู135นะครับขอบคุณมาดามครับก็คือผมจะลองเทส ผมเห็นผิดข้อผิดสังเกตของช่องนี้ก็คือ ยังไงคนดู หรือคนกดดูอะไรต่างๆมันไม่ถึง100คนนะ แล้วก็ ลองขึ้นดูคนก็ไม่ถึง100จริงๆ เพิ่งถึง100นะครับ ลองเช็คระบบนะครับว่า ช่องนี้มันติดขัดอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่เตือนคนครับมันไม่เตือน นะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่ไลฟ์คู่กันกับช่องใหญ่แล้วนะครับเพราะว่า ใช่ครับเห็นมาดามก็บอกไม่เตือนเลย นะครับ เพราะว่าเมื่อขึ้นช่องใหญ่ปุ๊บช่องนี้จะมีคนดูไม่เกิน30คน นะครับ ก็เลยลองทดสอบว่าจะสลับกันแล้วกันนะครับ นะแต่ถ้าเป็นช่องใหญ่น่าจะเป็น800 900นะครับ อันนี้100กว่าคนนะฮะก็ลองทดสอบดูนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ หรือจะทำ ของใครของมันนะครับเพื่อไม่ให้ไปซ้ำกับอีกช่องหนึ่งครับเพราะว่าถ้าซ้ำกับอีกช่องหนึ่งคนก็ไม่ดูนะครับ นะอันนี้นะฮะ ก็โอเคขอบคุณมากครับเป็นการทดสอบช่องแล้วก็ได้เห็นกับตาแล้วครับว่าคนไม่รู้จริงๆว่าผมไลฟ์ นะครับ จาก 4,000 คนครับก็ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งไม่เตือนเลยนะครับมันไม่เตือนนะฮะ จะเห็นทีหลัง นะครับจะเห็นทีหลังมิฉะนั้นมันจะไม่เตือนนะครับ อาจจะย้ำ เป็นไปได้ครับว่าอาจจะขึ้นช่องนี้บ่อยๆกว่าช่องนั้นก็ได้ครับ เพื่อปรับสนับสนุนช่องนี้นะครับ อาจจะขึ้นช่องนี้บ่อยๆส่วนใครพลาดก็คือพลาดนะครับ แล้วค่อยถ้ามันเตือนของเขาเองเขาก็มาทีหลังนะครับ นะฮะ นะฮะขอบคุณมากครับนะ โอเคครับมันก็จะถึง10สุดเที่ยงแล้วผมจะสอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ นะครับ หาของกิน แล้วก็วัดลูกส่งไปให้โรงพยาบาลนะครับ ส่วนของผมเนี่ย รอเจ้าหน้าที่โทรมานะครับ นะเห็นไหมครับว่า ทำไมคนเป็นแล้วมันจึงไม่ไปไหนครับเพราะว่า ขั้นตอนมันเยอะ บางคน คนเป็นจนจะหายแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่งติดต่อมา ต้องดูแลตัวเองเหมือนเราเป็นหวัดครับเราหายากินเองเลยครับ บางทีใช้เวลา 4-5 วันครับ จึงจะเข้าระบบนี่ผมยังไม่เข้าระบบนะครับ ส่งชื่อไปแล้วไม่เข้าระบบไม่มีใครโทรมาเลยครับโทรไปแจ้งทุกที่ก็ไม่มีใครโทรมาครับ นะครับ นะครับ <laughs> นะครับ ต่อไปต้องซื้อ ประกันตัวเองเลยนะครับเพราะว่าผม เกี่ยวกับ เป็นครู เป็นครู ระบบมันไม่สนับสนุนสอดคล้องมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับใน100 กว่าท่านครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องนี้บ่อยๆเพราะว่าช่องนี้ ไม่มีคนดูไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามข่าวนะครับ เช่นผมลงวิดีโอไปคนดู20คนเนี่ย2 วันดู20คนเนี่ย มันก็แปลกประหลาดแล้วนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณมากมากนะครับที่มาติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะฮะสวัสดีครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ